หลังจากกระทรวงการต่างประเทศของไทยออกแถลงการเกี่ยวกับ MOU ปี 2543 หรือ MOU ปี 2000 วันนี้กระทรวงการต่างประเทศกัมพูชามีปฏิกิริยาในเรื่องนี้ด้วยครับ โดยกระทรวงการต่างประเทศกัมพูชาได้ออกแถลงการ ย้ำจุดยืนในการยึดมั่นยุติความขัดแย้งโดยสันติวิธีตามกฎหมายระหว่างประเทศทั้งกฎบัตรสหประชาชาติกฎบัตรอาเซียนรวมถึง MOU ปี 2000 นะครับระบุว่าฝ่ายไทยล้มเหลวที่จะปฏิบัติตาม MOU ฉบับดังกล่าวหลายครั้งโดยเฉพาะการใช้แผนที่ฝ่ายเดียวของตัวเองเพื่อยืนยันการอ้างสิทธิ์และบุกรุกเข้ามาในดินแดนของกัมพูชาแทนที่จะยึดตามแผนที่ที่สยามและฝรั่งเศสจัดทำร่วมกันตามที่ระบุไว้ในข้อที่ 1 ของ MOU ปี 2000 การละเมิด MOU ปี 2000 เพียงฝ่ายเดียวอย่างต่อเนื่องทั้งการใช้กำลังทหารท่าทีคุกคามรวมถึงแสดงให้เห็นถึงความไม่เต็มใจที่จะเคารพข้อตกลงการจัดทำหลักเขตแดนร่วมกันทำให้กัมพูชาตัดสินใจยื่นข้อพิพาทให้ศาลยุติธรรมระหว่างประเทศหรือ ICJ พิจารณา ซึ่งเป็นองค์กรด้านตุลาการของสหประชาชาติที่มีขึ้นเพื่อยุติความขัดแย้งระหว่างประเทศครับนอกจากนี้ก็ยังเรียกร้องให้ไทยกลับมาปฏิบัติตาม MOU ปี 2000 ด้วยความสุจริตใจยุติการกระทำต่างๆเพียงฝ่ายเดียวและมุ่งหน้าสู่การแก้ปัญหาโดยสันติวิธีซึ่งรวมไปถึงยอมรับกลไกของ ICJ ด้วยเป็นความเคลื่อนไหวที่เกิดขึ้นหลังจากเมื่อวานนี้กระทรวงการต่างประเทศไทยชี้แจงข้อมูลเพิ่มเติมนะครับว่ารัฐบาลไทยยึดมั่นในการแก้ปัญหาเขตแดนไทยกัมพูชาอย่างสันติตามพันธกรณีที่ทั้งสองฝ่ายมีต่อกันตาม MOU ปี 2000 มาโดยตลอดซึ่งได้ระบุไว้ชัดเจนว่าทั้งสองฝ่ายจะต้องพูดคุยหารือกันในกรอบทวิภาคีโดยใช้กลไกของคณะกรรมาธิการร่วมชายแดนหรือ JBC อันเป็นไปตามแนวทางที่สอดคล้องตามหลักกฎหมายระหว่างประเทศและกฎบัตรสหประชาชาติทุกประการ โดยการเจรจาเขตแดนทางบกระหว่าง กับมาเลเซียและลาวก็สำเร็จไปแล้วกว่า 90% ซึ่งเป็นหลักฐานที่แสดงให้เห็นว่าการเจรจาทวิภาคีและกลไกดังกล่าวสามารถนำมาใช้ให้เห็นผลได้ถ้ามีความตั้งใจจริงและจริงใจในการดำเนินการโดยไม่ต้องพึ่งกลไกภายนอกอย่าง ICJ นะครับ คุณเทพชัยหย่องคุยกับคุณศรีหศักดิ์พวงเกตแก้วอดีตปลัดกระทรวงการต่างประเทศถึงความพยายามของกัมพูชาในการนำข้อพิพาทเข้าสู่ ICJ ครับ
คือ สิ่งที่จากเหตุการณ์ ปะทะกันนะครับ ก็ นำมาสู่การปิดชายแดนสร้างความไม่พอใจ จริงๆก็สร้างความเดือดร้อนให้กับประชาชนเป็นการเพิ่มอำนาจต่อรอง
ใช่ไหม
กดดันฝ่ายไทยนะครับ เพื่อจะใช้ ในการเจรจาต่อไป
ครับครับอืมอืม
ก็ได้นะครับ เพราะว่าจริงๆแล้วการไป ศาลโลกเนี่ยก็รู้กันอยู่ว่า เราไม่ไป
เราก็
เราก็ไม่ไป
ยืนยันมาตลอดว่าเราไม่ไปอยู่แล้วใช่ไหมครับ
เพราะฉะนั้นไปทางเส้นทางนี้มันก็ไม่ได้แก้ไขปัญหา
ครับ
นะครับอาจจะทำให้ประเทศไทย ในสายตาของ บางฝ่ายทำไมไทย
อืม
ไม่ไปแก้ไขโด
ใช่ใช่อืม
ยวิธีการไปสู่ศาลโลกใช่ไหมครับมันก็เป็นวิธีการแก้ไขหนึ่ง
ใช่ ใช่ใช่ ใช่นั่นคือนั่น
แต่ปัญหาคือ ทำไมแม้กระทั่งศาลโลกเองเขาก็คง อยากจะให้คู่พิพาทเนี่ย
อืม
คู่กรณีเนี่ยแก้ไขโดยการพูดคุยโดยตรง
ครับ อืม
นะครับเพราะว่ามันเป็นการแก้ไขที่ยั่งยืนที่สุด
ครับ